วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ ก็ งาน ของของโครงฟางพวงหรีดของเรานะครับ ก็จะ มีมี ลูกค้าที่วิ่งเข้ามารับก็เข้ามารับได้นะครับ แจ้งล่วงหน้าประมาณสักสอง สองวันนะครับ สองสามวันนะครับ ว่าจะเอาขนาดไหนแบบไหนนะครับ งานที่อยู่ในสต็อกก็มีเยอะอยู่นะครับ นะ จะเป็นขนาด มาตรฐานนะครับที่เรามีนะครับ เป็นหยดน้ำนะครับ ขนาดมาตรฐานแล้วก็ งานวงกลมก็มีนะครับ ก็สั่งเข้ามาแล้วก็ ก็รอนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับ แต่งานหยดน้ำนะครับที่เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ เรามีนะครับ สิบเจ็ดนิ้วครับ ขนาดมาตรฐาน ก็สนใจก็ แอดไลน์มาก็ได้ฮะเบอร์ <coughs> ค้นหาตรง ไอ ดี นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับ
แอปพลิเคชัน Spotify ครับ
ขอบคุณครับ
คุณจูลี่น้ำปั่น